สวัสดีครับคอบอลแฟนเพจราคาคุยพบกับผมคุณชายรองค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมอย่างนี้นะครับ ดึกๆหน่อยตีสองสี่สิบห้าบ้านเรามีบอลดีมานำเสนอกันอีกแล้ว เป็นนัดที่สองรอบคัดเลือกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ มีเจ้าบ้านนั่นก็คือทีมตาไก่ฝรั่งเศสนั่นเอง ต้อนรับการมาเยือนของไอซ์แลนด์นะครับ เป็นกลุ่ม H นะครับ ก็จะบอกว่าทีมตาไก่อย่างฝรั่งเศสเนี่ยเพิ่งจะเป็นแชมป์โลกมาหมาดๆในปี สองพันสิบแปด นั่นเอง ก็เลยเรียกได้ว่ายูโรหนนี้เนี่ยเขาก็อยู่ในหนึ่งโผของทีมเต็งเหมือนกันนะครับ ด้วยการที่ขุมกำลังเลือดใหม่ที่ขึ้นมาอย่างร้อนแรง และตัวเก่าๆที่ผสมผสานได้อย่างลงตัวนั่นเอง นัดนี้เนี่ยรับการมาเยือนของไอซ์แลนด์เนี่ยผมมองว่ามันก็อาจจะไม่ง่ายนักทีเดียว เพราะไอซ์แลนด์เนี่ยมีแผนที่ค่อนข้างจะทำเซอร์ไพรส์ได้กับหลายๆทีม นั่นก็คือตั้งรับได้เหนียวแน่น และโต้กลับได้ดี จุดเด่นก็คืออยู่กับลูก set piece นะครับทำประตูได้กับลูกหัวลูกโหม่งเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่ด้วยประสบการณ์และขุมกำลังหลักของทีมที่จะดูดีกว่าอย่างฝรั่งเศสเนี่ยผมว่าก็น่าจะผ่านได้นะครับ สถิติเขาเคยพบกันมา สาม ครั้งหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านดูดีกว่า ด้วยการชนะ สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งนั่นเองนะครับ ส่วนขุมกำลังหลักของฝรั่งเศสที่ดูแล้ว จะเป็นชื่อเสียงเรียงนามที่คุ้นหูเนี่ยแนวรุกอย่างคิลิยันเอ็มบัปเป้ อองตวนกรีซมันน์นะครับ หรือกองกลางตัวปั้นเกมชั้นเยี่ยมอย่างพอป็อกบาเนี่ย ตัวปิดทองหลังพระอย่างเอ็นโกโลกองเต้เนี่ย พวกนี้ผมว่าน่าจะถูกเรียกติดทีมมากันครบนะครับ สำหรับไอซ์แลนด์เนี่ยตัวที่พอจะพอฟัดพอเหวี่ยงได้ ก็น่าจะมีตัวเดียวที่เห็นชัดๆนะครับ นั่นก็คือกิลฟี่ซิกุสันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอัตราโทษที่เอ็นเอียงไปทางเจ้าบ้านค่อนข้างมากนะครับ ผมว่าเจ้าบ้านน่าจะทำได้และผ่านได้ ถ้าจะลุ้นและให้ฟันธงชัดเจน ให้เชียร์เจ้าบ้านฝรั่งเศสดีกว่าครับ ผมว่าลุ้นกันยาวๆ มีเฮแน่นอน เฮงๆทุกท่านนะครับ